ลงในช่องว่าง
ทำไมต้องมาใกล้เรา
ยี่สิบสองจุดห้า องศาที่โลกเอียง
ฉันกำลังย้ายเข้ามาอยู่ในจักรวาลที่ฉันไม่รู้จัก แล้วฉันก็ได้เจอกับศูนย์กลางของจักรวาลนี้ เธอคือซัน ดวงอาทิตย์ของจักรวาล ตัวจริง damage แรงกว่าในรูปอีกอะ
The Secret of Us ใจซ่อนรัก
ที่เธอที่หมอจ้ะ ที่หมอหายโกรธเธอแล้วใช่ไหมคะ เปล่าค่ะ หมอก็แค่อยากให้เธอรู้ว่า คนที่ถูกทิ้งอะเจ็บยังไง
The Royal King ปิ่นภักดิ์
หมอไม่ใช่แค่ระบบที่คนกับโลก แกก็เป็นคนเหมือนกันกับคุณหญิง มีเวทมนต์ มีหัวใจ เจ็บปวดไม่ต่างจากคนอื่น ไปเปิดบทเจ็บปวดของหลิงหลิงเลยนะคะ
ว้าว ประกาศได้เลยใช่ไหมฮะ ได้เลยเนาะ
ประกาศได้เลย
พรุ่งนี้ไหมล่ะ
พรุ่งนี้ได้เหรอ
<laughs> วันนี้เถอะ
ครับ ผู้ได้รับรางวัล Best Girl Love Series of the Year Series Girl Love แห่งปีได้แก่ The Secret of Us ใจซ่อนรักครับ
ดีใจด้วยครับ
ดีด้วยนะคะ
เชิญเลยนะครับ ใจซ่อนรักนะครับเธอมาจริงๆนะใช่ครับ
สองรางวัลแล้ว
ตอนรับลิงออม
ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยค่ะ
ดีใจด้วยครับ เชิญเลยฮะ จะกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับเรียนเชิญครับ
ตื่นเต้น ค่ะ ใจซ่อน ก่อนอื่นเลยขอบคุณ ขอบขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มอบรางวัลนี้ให้กับใจซ่อนรักค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทางช่องนะคะที่ที่ทำใจซ่อนรัก แล้วก็ <laughs> ตื่นเต้น
ขอบคุณพี่ดิวขอบคุณทีมงานทุกคน
ขอบคุณ ขอบคุณพี่ดิวค่ะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ โดยเฉพาะพี่นายที่ที่คอยใส่ใจกับพวกเรา แล้วก็แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆนักแสดงด้วยค่ะอืมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆนะคะ
เพราะว่า เพราะว่าถ้าไม่มีแฟนๆในวันนี้ก็จะไม่มีพวกเราในวันนี้เหมือนกันค่ะ ขอบคุณแฟนๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเตรียมรับช่อดอกไม้เลยค่ะ ในโอกาสนี้นะคะ ขอเรียนเชิญมิสเตอร์ตาโชค่ะจากผู้บริหารจากจีซูไลฟ์ขึ้นมาเป็นผู้มอบช่อดอกไม้ค่ะ
สวยไหม
สวยไหม สวยมาก
ฮะ
เป็นปีของเขาจริงๆค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะทั้งหลิงและออมเลย
ครับ ขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ใจซ่อนรักนะครับ เป็น จีแอล
ใช่
เรื่องแรกของทางช่องสามด้วยนะครับพี่
และดังมากทั่วโลกเลยนะคะสำหรับแฟนคลับที่ชื่นชอบ
พี่ด้า ครับ ใช่แล้ว
ซีรีส์เรื่องนี้
เอาละฮะ การประกาศรางวัลของเรากำลังเข้มข้นเลยครับพี่ดา
ใช่แล้วค่ะ ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับประเภทที่คณะกรรมการตัดสินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะกลับมากับการประกาศรางวัลสำหรับการโหวตจากทั่วโลกกันบ้างค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ครับเราจะเบรกความตื่นเต้นกันสักครู่หนึ่งนะครับ ไปพร้อมกับศิลปิน T-Pop ที่กำลังมาในยุคนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วส่งเวทีนี้ให้กับวิโซวิสและพอเซส